ภาษาอีสานมื้อนี้เสนอคำว่าซะลือ นี่ครับ สิพามาเบิ่งมันครับ ก็ย้อนว่าซะลือครับ มันจึงได้มาอยู่จั่งซี้ครับ ขอเตือนสติน้องๆ นะครับ ก็ย้อนคำว่าซะลือเนี่ย มันเป็นว่าเว้าคำว่าซะลือได้นี่ก็ย้อนว่าเสียดายเด้อครับ เรียนบ่จบ มันก็ต้องมาทำงานตรากตรำ หากินกับกกไม้กกไหลไปแล้ว เบิ่ง พู้น คันเรียนบ่จบนี่ก็ คันเสียดายภายหลังก็ นี่เบิ่งเอานี่ เห็นบ่ สโลว์โมชั่นให้เบิ่งนี่ นั่นล่ะ <laughs> คำว่าซะลือมันเป็นแนวนี้แหละครับ เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
เออ หิวน้ำบ่ ความรู้สึกเป็นจั่งใด ยางปีนี้เป็นตาไหลดีบ่ ราคายางเป็นจั่งใด บ่มีบทบาทเลย ขายเพิ่นแล้วครับนะ อันนี้เพิ่นมีโอกาสได้เดินผ่านเข้ามาทางกล้องนี่ก็จับภาพได้ทันอยู่